ผมขอยืมเงินครูให้เขาก่อนได้ไหมครับ
นี่ นายนิกกี้ครูจะบอกอะไรให้นะ เวลาเราช่วยเหลือคนเนี่ยอย่าช่วยจนเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคุณคะฉันจะคุยกับนักเรียน ไม่ใช่ช่วยแล้วลำบากตัวเองเงินก็ไม่มียังจะเบียดมายืมครูไปให้เขาอีกคำว่าทำทานเนี่ยต้องทำทานให้รู้ประมาณตนไม่ได้ทำจนไม่เหลืออะไร
ครูครับสวัสดีครับ
นัดครูมาคืออะไรมีอะไรหรือเปล่า
คือผมว่า วันจันทร์ผมจะขอครูลานะครับ
ลาเหรอไปไหนอะ
พอดีมีทำบุญต่างจังหวัดวันอาทิตย์ครับกะว่าทำบุญเสร็จก็พักยาวเลยครับ
โอ้โห นายนิกกี้ถ้าบอกว่าไปเที่ยวไปต่างจังหวัดเพื่อไปเที่ยวกับครอบครัวนี่ครูให้ลานะแต่เธอพูดว่าเธอจะไปทำบุญเด็กสมัยนี้หาไม่ได้นะที่จะใจบุญแบบนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ดีมากเลยลูก อ่ะครูให้ลาลาวันศุกร์เลยก็ได้อ่ะลาถึงวันศุกร์เลยก็ได้
ขอบคุณครับครูครับ
ถ้าลาไปทำบุญนะครูสนับสนุนแล้วลูกโอ้ครูดีใจปลื้มใจถ้าใครเป็นพ่อเป็นแม่เธอจะต้องภูมิใจเหมือนครูนี่แหละไปหลายวันก็ได้ถ้าอยากจะไปอุ๊ย ขอทาน
กินข้าวหน่อยครับ กินข้าวหน่อยครับหิวข้าวครับ
นั่งนี่ดีกว่าครับ
นายนิกกี้เธอเป็นคนใจบุญมากเลย
กินข้าวเลยครับ
อ้วนพีร่างกายครบสามสิบสองประการก็ยังจะไปหาขอเงินคนทั่วไปแทนที่จะเอาเวลาไปทำมาหากินเนาะคุณน้า
หิวข้าวครับ
โอ้ย
ครูครับผมว่าเขาหิวข้าวนะครับ
กินข้าวหน่อยครับ
อุ้ย นายนิกกี้เธอจะโอ้ย
นี่ครับพี่
โอ้นายนิกกี้เธอใจบุญมากเลยอะทำบุญทีสามร้อยเลย
หนาวครับ
อะไรนะ
หนาวครับหนาว
หนาว อุ้ย
หนาว
อุ้ยนายนิกกี้
หนาวครับ
ตายแล้ว เธอเป็นคนใจบุญมากเลยนิกกี้ครูจะร้องเลยนะเนี่ย
หิวข้าวครับ
หิวข้าวครับ ก็สามร้อยให้ไปเมื่อกี้นี่แล้วไง
หิวข้าวครับ
เอ้ยเธอทำบุญยังไงนะนิกกี้ทำบุญจนเงินไม่เหลือเนี่ยฮะ
เออ
ขอบคุณครับ
นั่งก่อนก็ได้ครับ ครูครับ ผมขอยืมเงินครูให้เขาก่อนได้ไหมครับ
นี่ นายนิกกี้ครูจะบอกอะไรให้นะ เวลาเราช่วยเหลือคนเนี่ยอย่าช่วยจนเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคุณคะฉันจะคุยกับนักเรียน ไม่ใช่ช่วยแล้วลำบากตัวเองเงินก็ไม่มียังจะเบียดมายืมครูไปให้เขาอีกคำว่าทำทานเนี่ยต้องทำทานให้รู้ประมาณตนไม่ได้ทำจนไม่เหลืออะไร
ให้เขาเถอะครับครูสงสารเขานะครับ
โอ้ย อะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย นี่ เมื่อกี้เธอหยิบแบงค์พันครูให้ขอทานยี่สิบก็พอแล้วลูกเขาได้ไปแล้วสามร้อยไง ตายละโอ้โหทำบุญขนาดนี้แล้วมันจะยังไงวะเนี่ยจำไว้นะนานิกกี้ อย่าทำบุญจนตัวเองไม่เหลืออะไรถ้าทำแบบนี้คนลำบากคือเธอเธออย่าไปให้เขาแบบนี้อีก
ถ้าไม่ให้เขาอ่ะพ่อผมจะเอาอะไรกินล่ะครับครู
อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าไม่ให้เขาพ่อผมจะเอาอะไรกินล่ะครับครู
คนเมื่อกี้คือ
พ่อครับ
นี่เธอเป็นขบวนการเหรอ ลูก หมด
นิกกี้
ครับพ่อ
อืมเห็นบ่นว่าไม่มีเงินเหรอลูกเออเอาเอาเอาลูกเอา <coughs> เอาติดตัวไว้ลูกนะ
ขอบคุณครับพ่อ
เออเออตั้งใจเรียนลูกวันนี้พ่อกลับดึกนะลูกนะเพราะว่าแยกนู้นนะเขาว่าคนใจบุญเยอะลูก
สู้ๆนะครับพ่อ
เอาเกิดเป็นมนุษย์ลูกก็ต้องสู้ดิลูกนะ
รักพ่อนะจ๊ะ
เอาพ่อก็รักลูกนะลูกนะ
แต่ว่าแป๊บนึงนะคะแต่เงินที่ให้นิกกี้เมื่อกี้คือเงินครูเพ็ญศรีนะคะอันพันหนึ่งเมื่อกี้น่ะ
เออ ก็ถือว่าทำบุญนะฮะคุณนายนะ
คุณนาย
เออเออเออ
ให้แล้วก็คือให้นะครับครู
เป็นครอบครัวจังไรมากเลยนะคะ
ครูครับสรุปว่าผมขอลาครูถึงวันศุกร์หน้านะครับ
อืมอืม งงมากเลยเนี่ย คือยังไงอ่ะคือ คืออะไรคือ
ครู
คืออะไรอ่ะลูก เอามาม่า ไอ้ไอ้มิตร ไอ้มิจฉาชีพ ตำรวจ ตำรวจฉันโดนปล้น
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า